สวัสดีจ้าเพื่อนๆซุผู้ซุคนมื้อนี้ก็พ้อกันกับนัทอีกเช่นเคยนะคะอยู่ที่ช่อง Nut cha Channel จ้ะสำหรับคลิปนี้นะคะนัทก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะในการดูแลลูกหมูป่าหลังคลอดแบบใดนะคะให้เขาเจริญเติบโตไวนะคะมื้อนี้ก็มาฟังกันจ้า ก่อนอื่นเนาะจ้ะนัทก็ต้องบอกเพื่อนๆว่าโดยธรรมชาติของหมูป่าแล้วนะคะมันเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายค่ะเราบ่ได้ยุ่งยากอิหยังแรงเนาะค่ะในการเลี้ยงเขา กรณีที่แม่หมูนี่เนาะค่ะเพิ่นคลอดลูกออกมาแล้วเนาะ ลูกหมูน้อยเนาะจ้ะในช่วงอายุแรกเกิดถึงประมาณ45ถึง50มื้อเนาะจ้ะในระยะนี้ เราควรให้ลูกหมูน้อยเนาะจ้ะกินนมของแม่หมูเท่านั้นเนาะค่ะถามว่าเป็นหยังเราจะต้องให้ลูกหมูนี่กินแต่นมของแม่หมูเท่านั้นเนาะค่ะ สาเหตุนั้นก็เป็นเพราะว่าเนาะค่ะน้ำนมจากเต้าของแม่หมูเนี่ยมันเป็นน้ำนมที่ อุดมไปด้วยสารอาหารแล้วก็ภูมิต้านทานโรคนะคะที่ดีต่อร่างกายของลูกหมูน้อยนะคะ เฮ็ดให้ลูกหมูน้อยของเรานี่มันแข็งแรงเจริญเติบโตเร็วเนาะจ้ะ ในระยะต่อมาเนาะค่ะก็คือ ถ้าลูกหมูนะคะอายุได้ประมาณ2สัปดาห์หรือว่าประมาณ15มื้อนี่เนาะค่ะนัทก็จะเริ่มเนาะค่ะให้ หัวอาหารข้นสำหรับหมูน้อยเนาะค่ะวิธีการให้ของนัทนี่ก็คือเอา หัวอาหารข้นผสมกับกล้วยนะคะหัวอาหารสักประมาณถ้วยหนึ่งค่ะกล้วยจัก2หน่วยเนาะค่ะเฮ็ดให้มันผสมกันแล้วก็เอาไป ให้ลูกหมูนี่ล่ะค่ะกินเพื่อหยังตัวนี้เนาะค่ะนั่นก็เป็นเพราะว่า ลูกหมูนี่ก่อน ที่เราจะขายได้เราต้องจับเขาหย่านมเนาะค่ะในระยะนี้เราสิเฮ็ดจั่งใดให้เขาน่ะ กินอาหารเป็น นี่ก็เป็นวิธีการฝึกให้ลูกหมูนะคะได้คุ้นชินกับอาหารก่อนที่เราจะจับลูกหมูหย่านมนะคะ เวลาที่เราหย่านมลูกหมูออกไปแล้วเนาะค่ะเขาก็จะได้กินอาหารเป็นนะคะเจริญเติบโตเร็วบ่ดั้งบ่ผอมเนาะค่ะบ่จ่อย บ่หยังเนาะค่ะ ถัดมานะคะเพื่อนๆระยะต่อไปก็คือหลังจาก ลูกหมูนี่อายุได้45มื้อหรือว่า50มื้อเนาะค่ะในระยะนี้เราก็จะแยกลูกหมูนะคะออกจากแม่หมู นี่คือการดูแลลูกหมูในระยะนี้นะคะก็คือให้เขากินอาหารข้น เริ่มผสมรำค่ะเพื่อนๆ อัตราก็ตามส่วนของลูกหมูเลยว่าลูกหมูมีจักโตเขากินอิ่มส่ำใดเนาะค่ะ เราก็สังเกตเอาเนาะค่ะจากการกินของลูกหมูว่า มันกินเหลือบ่หรือว่ามันกินเบิดถ้ามันกินเหลือนี่แสดงว่ามันอิ่มค่ะแต่ว่าถ้ามันกินเบิดแบบว่าบ่ยั้งเลยน่ะแสดงว่าเขาอาจจะยังบ่ทันอิ่มเนาะค่ะเราก็ให้เพิ่ม อันนี้ระยะหย่านมนี่เราจะให้เป็น หัวอาหารข้นนะคะ แรกๆในช่วงนี้นี่ ตั้งแต่ที่ประมาณ 10 มื้อนี่จนฮอดช่วงเริ่มหย่านมนี่เนาะค่ะ นัทจะให้เป็นหัวอาหารข้นที่เป็นสูตร 20% นะคะ หลังจากประมาณ 2 เดือนขึ้นไปนะคะ ระยะ 2 เดือนขึ้นไปนี่ นัทก็จะเริ่มให้อาหารข้นสูตร 18% นะคะเพื่อนๆ เพื่อให้เขาเจริญเติบโตดีขึ้นนะคะ พอหลังจากนั้นเนาะค่ะเพื่อนๆ ถ้ามันอายุได้ประมาณ 3 เดือนขึ้นไปนะคะเพื่อนๆ นัทก็จะเปลี่ยนมาเป็นให้อาหารลูกหมูขุนแทน แล้วก็เพิ่มฮำ แล้วก็พวกข้าวต้มเข้ามานะคะ จะลดอาหารข้นนี่ลงอีกนะคะ อันนี้คือระยะที่เราจะเลี้ยงลูกหมูตั้งแต่แรกเกิดจนออกไปจำหน่ายนะคะ ที่นัทได้เว้าสู่เพื่อนๆฟังก็ประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของการดูแลลูกหมูของนัทเองเนาะค่ะ มันก็บ่ได้มีอิหยังยุ่งยากเนาะค่ะเพื่อนๆ ในระยะที่ลูกหมูยังน้อยๆเนี่ย เราแทบจะบ่ได้เฮ็ดอิหยังเลยนะคะ เพราะว่าลูกหมูนี่ ลูกหมูป่าน้อยนี่เนาะค่ะ มันเลี้ยงง่าย เติบโตไวด้วยตัวของมันเองเนาะค่ะ ก็ให้เขากินแต่นมจากเต้าของแม่ล้วนๆเลยในระยะแรกๆ คือที่นัทบอกนะคะ นอกเหนือจากการดูแลลูกหมูที่เราจะจำหน่ายที่นัทได้เว้ามาแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆ การที่เราจะลดต้นทุนก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่เราจะต้องคำนึงถึงว่าเราสิลดต้นทุนแบบใดให้มันมีรายได้หลายกว่าต้นทุนเนาะค่ะ อันนี้คือวิธีการที่เราต้องคิดหาทางนะคะ เพื่อที่จะลดต้นทุนลงนำ นัทก็นอกจากนัทได้มีวิธีการดูแลพวกนี้เข้ามาแล้วเนาะค่ะ ในช่วงที่ลูกหมูอายุประมาณ 1 เดือนเนาะค่ะเพื่อนๆ นัทก็สิมีวิธีการลดต้นทุนลงนำ นอกจากจะให้หัวอาหารข้นอย่างเดียวแล้วเนาะค่ะ ในเวลากลางวันหรือว่ายามเช้ายามแลง หลังจากเราให้อาหารพวกที่เป็นอาหารหลัก อาหารข้นนี่เนาะค่ะ แก่ลูกหมูแล้ว นัทก็ยังมีวิธีการลดต้นทุนก็คือเอาต้นกล้วยนะคะเพื่อนๆ มาสับให้มันเป็นชิ้นน้อยๆนะคะ มาให้ลูกหมูกิน ต้นกล้วยนี่มันก็จะเป็นแบบ ถือว่าเป็นพืชที่สามารถเฮ็ดให้ลูกหมูเนาะค่ะ มันบ่ขี้แตกได้เนาะค่ะ เฮ็ดให้มันบ่ขี้แตก ขี้เหลว ถ่ายเหลวจั่งซี้นะคะ มันก็จะบ่ป่วย แล้วก็บ่เป็นลำไส้อักเสบได้เนาะค่ะ พวกต้นกล้วย ใบบักสีดาจั่งซี้ค่ะเพื่อนๆ เอามาให้เขากินก็ได้ แต่ว่าต้องเฮ็ดเป็นชิ้นน้อยๆเนาะค่ะ นี่ก็คือเป็นวิธีการลดต้นทุนอย่างหนึ่งเนาะค่ะ ที่นัทใช้ในคอกหมูน้อยของนัทเอง ในการเลี้ยงหมูของนัทนี่ล่ะจ้ะ คลิปนี้นะคะ นัทก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ จากคลิปของนัทนะคะ ไปปรับประยุกต์ใช้ในคอกของเพื่อนๆเองเนาะค่ะ การดูแลของเพื่อนๆเนี่ย เอามาปรับประยุกต์ใช้ สำหรับมื้อนี้นะคะ นัทก็ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของนัทในมื้อนี้เนาะจ้ะ จั่งใดนะคะก็ฝากช่องน้อยๆของนัทนะคะ Nut cha Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆชาวเกษตรกรผู้เลี้ยงหมู แล้วก็เกษตรกรทั่วๆไปนะคะ ที่คิดว่ากำลังจะเลี้ยง แบบว่าหาสัตว์เลี้ยง หาอาชีพที่มันเฮ็ดจั่งใดน้อจั่งสิมีรายได้ให้กับเพื่อนๆได้เนาะค่ะ ไว้ในใจของเพื่อนๆแหน่เด้อค่ะ อาจจะพิจารณาเอามาเฮ็ดเป็นอาชีพหลักได้นะคะ ในอนาคต ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณค่ะ